안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเรื่องแรกเลยนั่นก็คือ BABYMONSTER กับเพลง Dream นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็น pre-debut song เชื่อว่าเหล่าแฟนคลับของ Baemon ทุกคนเนี่ยน่าจะได้ฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี กันไปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในตอนนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลย เพราะว่า BABYMONSTER กับ Dream นะครับ ล่าสุดเลยยอดวิวใน YouTube นั้นทะลุ สิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็เป็นการพุ่งขึ้นทะลุ สิบ ล้านภายใน หนึ่ง วันด้วยนะครับทุกคน ในตอนนี้นะครับถือว่ายังไม่ครบ สอง วันเต็มๆ เพราะว่าปล่อยมาวันที่ สิบสาม สี่ทุ่มไทยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง สี่ทุ่มตรงเป๊ะๆก็ถือว่ายังไม่ครบ สอง วันเต็ม แต่ยอดวิวเนี่ยทะลุ สิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของเพลงมาแรง YouTube ประเทศไทยเช่นเคยนะครับ ยังไม่หลุดไปไหนเลย ยอดกดไลค์เนี่ยก็ทะลุ หนึ่ง ล้านไปแล้วเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ BABYMONSTER กับเพลง Dream และนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Pharita member จาก BABYMONSTER นั่นเอง ตอนนี้โรงเรียนของ Pharita นะครับ นั่นก็คือ อาร์ ไอ เอส หรือว่าชื่อเต็มๆของโรงเรียนก็คือร่วมฤดี International School นั่นเองนะครับ ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับการเดบิวต์ของ Pharita ซึ่งก็เป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียน อาร์ ไอ เอส นั่นเองนะครับ การโพสต์ครั้งนี้ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ของโรงเรียน เพื่อที่จะร่วมแสดงความยินดีกับน้องแพรหรือว่า Pharita ที่ได้เดบิวต์ใน BABYMONSTER นั่นเองนะครับ หลังจากที่ประกาศ Final Line Up ปุ๊บ ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีการโพสต์เพื่อร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ประกาศให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันนะครับว่าน้องแพรหรือว่า Pharita นั้นได้เดบิวต์แบบจริงๆแล้ว โดยทางโรงเรียนนะครับก็น่ารักกับน้องแพรมากๆเลย มีการรวบรวมเอารูปภาพของน้องแพรหรือว่า Pharita เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ กิจกรรมต่างๆที่น้องได้ทำกับโรงเรียนแล้วก็ร่วมกันกับเพื่อนๆ บอกเลยว่าเป็นเด็กกิจกรรมดีเด่นคนหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเต้นเอ่ยกีฬาเอ่ยอะไรเนี่ยเอาหมดเลยนะครับ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันโรงเรียนเนี่ยลงรูปน้องแพรตั้งแต่เด็กน้อยมาจนถึงตอนนี้ที่เป็นสาวสวยอยู่ใน BABYMONSTER ด้วยความเป็นโรงเรียนอินเตอร์นะครับ ก็โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษกันไปเลย แฟนคลับอินเตอร์ worldwide เนี่ยก็จะได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับว่าน้องแพรนั้นเนี่ยน่ารักขนาดไหนตอนอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมยังไงบ้าง ข้อความก็ประมาณว่า Congratulations to Pharita นะครับ Pharita บุญภักดีทวียศ ศิษย์เก่าของโรงเรียน อาร์ ไอ เอส นั่นเอง ในตอนนี้ได้เตรียมตัวเป็น member จาก BABYMONSTER วง Girl Group วงใหม่ของทางค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment และก็ได้พูดถึงคำพูดของ Pharita นะครับที่เคยบอกเอาไว้ว่านึกถึงความทรงจำตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยความรักและก็อยากให้เครดิตโอกาสนี้ที่ได้ทำการแสดงในช่วงประถมศึกษา ซึ่งช่วงนั้นเองกับการแสดงในโรงเรียนต่างๆเนี่ยทำให้น้องแพรได้มี passion ได้ค้นพบ passion แล้วก็ความฝันของตัวเอง แถมยังบอกต่อด้วยว่าอนาคตที่แสนสดใสของ Pharita จะได้เดินตามรอยไอดอลของเธออย่างลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นก็คือพี่ลิซ่านั่นเอง และก็ยังบอกว่าน้องแพรนั้นเนี่ยจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับที่อยากทำตามความฝันของตัวเอง และก็มี Pharita เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอดอลนะครับที่เห็นว่าทำตามความฝันสำเร็จ เด็กๆเนี่ยก็จะอยากทำตามบ้างไม่ว่าจะเป็นความฝันแบบไหนก็ตามนักร้องนักเต้น หรือว่าในอาชีพอื่นๆเองก็ด้วยนะครับ เหมือนอย่างที่ Pharita มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลและในตอนนี้ Pharita ก็ทำความฝันของตัวเองสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย รอเพียงแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับเพลงเดบิวต์เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Pharita ที่เรานำมาแชร์รวมไปถึง BABYMONSTER กับเพลง Dream Pre-debut Song ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง